สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ everydisc นะครับวันนี้เรามีรายการใหม่ชื่อรายการว่าเยาวชนอดอยากครับผม ในช่วงนี้ครับมีข้อเรียกร้อง3ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกต้องอิ่มข้อ2ต้องอร่อยและข้อ3อะไรก็ได้ครับผมวันนี้นะครับเราจะทำอาหารด้วยงบเพียง50 บาทเท่านั้นนะครับอาจจะเกินมาบาทหนึ่งก็ไม่รู้อันนี้แล้วแต่นะครับแต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับไป let's go สำหรับวัตถุดิบนะครับของเราวันนี้ก็จะมี ชุดต้มยำนะครับผมชุดนี้ซื้อที่ Tesco Lotus นะครับแล้วก็มาม่า2ห่อนะฮะรวมเป็นเงินทั้งหมด51 บาทนะครับเกินมาบาทหนึ่งนะครับได้มาแล้วนะครับชุดต้มยำนี่เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยมาม่า2ห่อนะครับเป็นมาม่ารสอะไรก็ได้ต้มยำยี่ห้อไหนก็ได้ตามชอบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับผมชุดต้มยำนะครับนี่ชุดใหญ่เลยนะฮะสำหรับใครที่อยู่คนเดียวนะก็สามารถแบ่งกินได้เป็น2มื้อนะครับแต่สำหรับผมนะครับหารกินกับน้องๆนะครับน้องๆคนนี้ครับน้องๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมอุปกรณ์เราพร้อมกันแล้วนะครับนี่ แล้วก็หั่นผักมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีมาม่า2ห่อครับพร้อมแล้วใช่ไหมเริ่มกันดีกว่านะครับเรามาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนดีกว่านะในตอนนี้เราจะมีในส่วนของเห็ดนะครับอันนี้เป็นเห็ดอะไรเขาเรียกเห็ดอะไรออรินจิอ่ะแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะครับหอม หอมก็มีส่วนของผักชีฝรั่งนะครับมีข่านะครับมีตะไคร้มีพริกนะครับผมแล้วก็มีมะนาวนะครับผมนะครับน้องๆก็ตัดต่อครับเมื่อกี้ยังไม่หั่นแต่ตอนนี้มันหั่นแล้วนะครับก็ตัดต่อครับน้องๆครับเรามาปรุงน้ำซุปกันก่อนนะครับเราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปก่อนนะครับ2ห่อเลยใส่ให้หมดไปเลยคุณใส่เหลือไว้ทำไมอะคุณอ่ะก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยนะครับนี่ คือปรุงน้ำรอน้ำเดือดก่อนนะครับนี่วิธีการฉีกที่ดีครับต้องฉีกด้านที่มีเนี่ยหนาๆเนี่ยมันจะทำให้ฉีกง่ายแล้วก็เครื่องปรุงก็จะออกมา เยอะ นี่ สีสันน่ารับประทานนี่นะออกมาหมดเลยนะต่อไป ผงปรุง ปรุงไปเลยนะครับน้องๆ นี่แล้วก็ทำการปิดฝาก่อน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เจ้านี่เลยมะนาวเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราใส่บีบมะนาวลงไปก่อนมันจะทำให้น้ำขมนะครับรอให้น้ำเดือดก่อนมานั่งคุยกันดีกว่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกกับช่องใหม่นะครับชื่อช่องว่า everydisc นะครับช่องนี้เราก็จะลงเกี่ยวกับการกินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรีวิวทำอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการกินแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมเอาละครับผมตอนนี้น้ำร้อนได้ที่แล้วเราก็จะหยิบเห็ด ที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปให้หมดเลยนะฮะ ต้มสุกี้หม้อรวมแน่ๆเลยนะ เดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่ไปนิดนึง มันคือใบมะกรูด ใส่นิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้เราได้ทำการใส่ในส่วนของตะไคร้ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของข่านะฮะเราเหลือพริกอีกเราไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดไหม ใส่พริกดีไหมตากล้อง
ใส่ก็ได้
มันไม่เผ็ดหรอนะ
อืม
ใส่พริกดีกว่าใส่พริกไปเลย ตุ้มตุ้มร้อยน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งใส่มาม่า ลงไป ว้าวเสร็จแล้วครับเติมมะนาวสักหน่อยนี่มะนาว คนที่หลังนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมก็เนี่ยตักแบ่งมากิน ร้อนแต่อร่อยครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบทุกรสครับมีเส้นบะหมี่มีเห็ดนะครับบอกเลยว่าอร่อยแน่ๆอิ่มด้วยนะครับสำหรับใครที่อยู่หอกับเพื่อน2คนนะครับผมหารกันคนละ25 บาทนะ ก็ต้มมันแบบนี้กินกันได้นะครับ อร่อยจริงครับอันนี้ก็ ครบนะครับ3คือ1อิ่มครับ2อร่อยครับ3อะไรก็ได้ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง everydisc ด้วยนะครับกับรายการเยาวชนอดอยากนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ ขอตัวไปกินก่อนเลยนะครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ